เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เอา
หนูทดลอง Little Explorers
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
Zero Latency ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่นี่นะคะ เราจะได้ใส่แว่น วี อาร์ แล้วก็ได้ถือปืนยิงกันด้วยนีโอพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วครับไปกันเถอะ
ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปกันเลยไป โอ้นี่เราเข้ามาอยู่ในสนามรบแล้ว
นี่คือแว่นที่เราสวมใส่นะคะเป็นแว่น วี อาร์ อ่าเมื่อสวมใส่ไปแล้วเนี่ยปรับแว่นให้เข้ากับใบหน้าของตัวเองก่อน มันจะมีภาพคมชัดที่สุดนะคะ ตรงนี้สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะในเกม ตรงนี้นะคะ ใต้ตาซ้ายของเราจะมีเป็นวอลลุ่มนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ
พี่แพรวอ้าวโอเค
เข้ามาแล้วค่ะ
หันไปทางใด
หันไปทางไหนวะ
อ่าเห็นลูกกลมๆเหนือศีรษะไหมคะ อันนั้นคือภารกิจหลักของเราจะต้องเดินไปกับมันนะคะ ยิงค้างแล้วก็เดินกับมันไปเลย คุณแม่คุณแม่เดินหาค่ะ เดินหาทีมตรงข้ามค่ะ
อ๋อไป
อันนี้คือฐานของเราค่ะ อันนี้คือฐานของเรา จะเจอกันไหม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอย่าลืมนะอย่าลืมนะ เอา โอเคค่ะ คุณปาริดา เมื่อตายแล้วกลับเดินกลับฐานค่ะ เมื่อตายแล้วเดินกลับฐานค่ะ ตามหาทีมถัดไปค่ะ ทีมต่อ
ปารีไปไหนแล้ว
อ่าตามหาทีมคู่ต่อสู้ของเรา
เอานีโอไปด้วย
เขากำลังทำภารกิจอย่างเมามัน เออนีโอนีโอเดินกลับฐานลูก
เฮ้ยชนใครค่ะพวกเดียวกันพวกเดียวกันขอโทษขอโทษ sorry
Zero Latency มีหลายเกมให้เลือกค่ะ ทั้งยิงซอมบี้ ผจญภัยอวกาศ ตามหาสิ่งของในเกม สนุกได้ทั้งเด็กและครอบครัวเลย
ไปอ่ะกำลังตายอยู่ตรงนี้
เจ็บไหมเมื่อกี้ใคร
คนนี้ใครเนี่ย บอยตาย
โอ้ยนีโอใครฆ่านีโอ